เอาเป็นว่า
งั้นให้พักให้พัก
เรื่องแมว เรื่องของแมวยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะคุณเพราะว่าคุณชนะเมื่อกี้คุณบอกแมวว่าอย่ากินแล้ว
จ้ะ เออ
อย่ากิน
มันหยุดแต่คุณเคยได้ยินคำว่าแมวขโมยไหม
ค่ะ
เฮ้ยแมวขโมย
เออบ่อย
แมวขโมยเนี่ยภาษาไทยมันอาจจะหมายความว่าลักกินขโมย
อาจจะ
แต่ที่เนี่ยแมวขโมยจริงๆมันเป็นแบบนี้ ออกมา
เออ
ให้จับซะดีๆออกมาโอ้โหที่เห็นน่ะ
เออ
โอ้โห
อุ้งเท้าหรืออะไร
ชัดเจนเลยอ่ะ
เห็นนะเห็นนะ
เออ
ตอนนี้เราได้ล้อมจับเจ้าเหมียวตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ออกมาซะดีๆเห็นอุ้งเท้าขาวๆงี้ไม่ใช่ไก่แน่นอนที่ออกมาจิกอะ
เออ
เท้าแมวแน่นอนเลย
จ้า
เออ
ออกมาไม่ต้องยอมรับก็ได้เพราะหลักฐานมันคาตา
ครับ
มันมีภาพจากกล้องแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาทนายนะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันที
ถูก โอ้โห
เป็นโค้ดลับที่เขาต้องใช้พูดกันกับคุณตำรวจที่ต้องพูดกับผู้ร้าย
ยังไง
ว่า
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
ใช่
อ่า
คำพูดของคุณจะถูกใช้ในชั้นศาล
ถูกต้อง
เออ
แล้วเดี๋ยวคุณก็ไปจัดหาทนายมาเดี๋ยวมาคุยกันทีหลัง
ถ้าคุณไม่มีทนายทางฝ่ายรัฐจะมีทนายจัดให้
ค่ะ ถูกต้องเฮ้ย
ค่ะเป็นทนายประชาชน
มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น แมวกินปลา
อุ้ย
ก็ให้มันกินไปเถอะตัวนิดเดียว
แล้ว มันขโมยอ่ะ
โอ้มันจะไม่กินนิดเดียวแมวอ่ะมันก็เอาไปอีกถ้ามันเคยกินน่ะ
โอ้
แต่ชัดเจนแล้วดูน่ารักดีนะ
หาอะไรคลุม
เนาะ
หาอะไรคลุมไว้
เนาะ
ค่ะ
จะได้ไม่มาแต่บางทีเอาจริงๆแมวฉลาดมันเปิดเองค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้
ไม่รู้จะแนะนำทำไม
นั่นน่ะสิแมวมันล้ำจริงๆมันรู้ทันเราไปหมดเลย
นะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ